สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องฝน เรื่องราวของบักแว่นเด็กหัวโปก ที่เกิดตกหลุมรักเพื่อนสาวในห้องของเขา และทั้งคู่ก็ดันพลาดไปโบ๊ะบะกันขึ้นมา จนวันหนึ่งแม่ของเพื่อนสาวเขาดันมาจับได้ บักแว่นจะทำยังไงเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่สถานที่แห่งหนึ่ง เป็นที่เงียบๆไม่มีผู้คน สักพักก็มีบักแว่นเด็กหัวโปกคนนึงเดินดุ่มๆเข้ามาแบบเงียบๆ ไม่ให้ซุ้มให้เสียงยังกับโจรจะมาขโมยของ บักแว่นคนนี้เขาชื่อว่าหนึ่ง หนึ่งค่อยๆวางกระเป๋าเบาๆ แล้วก็ค่อยๆทำตัวมีพิรุธเหมือนคนกำลังแอบดูอะไรสักอย่าง ซึ่งภาพที่หนึ่งกำลังแอบดูอยู่นั้น ก็คือคู่นักเรียนรุ่นพี่ที่กำลังแอบมาโบ๊ะบ๊ะกันอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ทั้งคู่โซเดมาคอมกันอย่างไม่สนใจเลย ว่ามีคนกำลังแอบดูอยู่ ตัดภาพมาที่วันเปิดเทอมวันแรก หนึ่งมายืนอยู่หน้าห้องแบบงงๆเหมือนปลากระพงหลงทาง พร้อมกับตัวที่เปียกฝนไปหมด หนึ่งอาศัยอยู่ทางภาคใต้ติดกับทะเล ทำให้ฝนจะตกบ่อยมากหลังจากที่หนึ่งยืนอึนอยู่สักพัก เขาก็เดินเข้าห้องไป แล้วก็เจอเพื่อนใหม่กำลังนั่งอยู่ในห้องคนเดียว เธอคนนี้ชื่อว่าฝน ด้วยความ friendly ฝนก็เลยยิ้มทักทายให้กับหนึ่งไป แต่หนึ่งมันก็เก๊กไม่ยอมยิ้มตอบซะงั้น ทั้งๆที่ในใจหนึ่งคิดว่าคนนี้แหละสเปคเลยแม่คุณเอ้ย หนึ่งเดินไปนั่งที่โต๊ะของตัวเองแบบเงียบๆ พร้อมกับเปิดหน้าต่างรับลม โดยที่ทั้งสองคนไม่ได้พูดได้จาอะไรกันเลย นึกว่าละครใบ้สักพักฝนลุกมานั่งบนโต๊ะ มองฝนที่ตกอยู่ข้างนอก พร้อมกับพูดว่าอยู่ๆก็ตก ทำเอาหนึ่งที่นั่งเหมือนคนหลับในอยู่ถึงกับหันหน้าควับมาเลย ว่าฝนกำลังพูดกับใคร ทันใดนั้นเองฝนก็แนะนำตัวกับหนึ่งว่าเธอชื่ออะไร พร้อมกับถามหนึ่งกลับว่านายชื่ออะไร หนึ่งก็เลยยิ้มตอบพร้อมกับทำท่าชูเลขหนึ่งแบบเท่ๆว่าเขาชื่อหนึ่งหลังจากนั้นหนึ่งก็หยิบหูฟังขึ้นมาฟังเพลง พร้อมกับมองบรรยากาศฝนตกไปด้วยโรแมนติกสุดๆ ฝนก็เลยถามไปว่าฟังเพลงอะไร หนึ่งก็ตอบกลับทันทีว่าเพลงสักปะครับ ได้ปลาดุกคลองเตย ฝนที่ได้ยินแบบนั้นก็อดใจที่จะฟังเพลงนี้ไม่ไหว รีบเดินไปขอหนึ่งฟังด้วยทันที ตอนเย็นหลังเลิกเรียนหนึ่งก็มานั่งเล่นกับฝน แต่พอแม่ฝนโทรมาฝนก็ต้องรีบกลับบ้านทันที เพราะว่าแม่ฝนเป็นคนเจ้าระเบียบมาก แม่พูดอะไรฝนก็ต้องทำตามทุกอย่าง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป ทั้งคู่ก็สนิทกันมากขึ้น และไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ตัวติดกันยังกับฝาแฝด วันต่อมาที่โรงเรียน ทั้งคู่ก็เอารูปครอบครัวมาอวดกัน พร้อมกับผลัดกันเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองให้ฟัง โดยที่หนึ่งอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ พ่อกับแม่ของหนึ่งชอบพาไปเดินเล่นบนเขาอุทยานมาก แถมพ่อยังชอบทำกับข้าวไปกินข้างบนอีกด้วย เป็นภาพของครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ ส่วนฝนก็เล่าเรื่องราวของเธอในวัยเด็กว่าเธอก็มีความสุขเหมือนกัน แต่รูปที่ฝนเอามาโชว์มีแค่สองรูปเท่านั้น แถมยังเป็นรูปตอนเด็กอีกต่างหากต่างกับหนึ่งที่มีรูปเป็นอัลบั้มเลย ด้วยความสงสัยหนึ่งก็เลยถามไปว่าทำไมถึงมีแต่รูปตอนเด็ก ฝนที่ได้ยินแบบนั้นหน้าเธอก็เปลี่ยนสีไปเลย พร้อมกับตอบไปว่าตอนโตพ่อเธอไม่ค่อยได้ถ่ายรูป ตัดมาตอนกลางคืนทั้งคู่ก็ยังแชทคุยกันอยู่ และฝนก็ยอมบอกกับหนึ่งตรงๆ ว่าจริงๆแล้วเธอไม่ค่อยมีรูปตอนโต เพราะว่าพ่อกับแม่ของเธอทะเลาะกันมาตลอด และตอนนี้ก็กำลังจะเลิกกันอีกด้วยวันต่อมาเป็นวันหยุด ทั้งคู่ก็เลยนัดกันไปเที่ยวทะเลด้วยกัน เพราะบ้านทั้งสองคนอยู่ติดทะเล แต่ด้วยความที่แม่ฝนเป็นคนเคี่ยวมาก ไม่ให้ไปกับเพื่อนผู้ชายสองคน เธอก็เลยโกหกแม่ ว่าไปกับเพื่อนหลายคน แม่ก็เลยยอมให้เธอไป ฝนซ้อนจักรยานที่มีหนึ่งเป็นคนปั่น เรียกได้ว่าปั่นน่องแทบแตกกันเลยทีเดียว กว่าจะถึงที่หมาย พอไปถึงฝนก็เอากล้องของแม่เธอที่พกมาด้วย ถ่ายรูปไม่หยุดเพื่อเก็บเป็นความทรงจำดีๆไว้ โดยมีบักแว่นมานอนที่ตักอยู่อย่างสบายใจ หนึ่งเอาแต่มองหน้าฝนแบบไม่คาดสายตา และเหมือนว่าตอนนี้เขากำลังจะตกหลุมรักฝนเข้าแล้ว สักพักฝนก็ชวนหนึ่งไปหาอะไรสนุกๆเล่นกัน ทั้งคู่พากันเก็บเปลือกหอยสร้างปราสาททรายเล่นน้ำทะเลกันอย่างสนุกสนาน เหมือนชีวิตนี้จะไม่มีความสุขอีกแล้ว หลังจากเล่นกันอยู่สักพักจนเหนื่อย อยู่ๆฝนก็ไปยืนในทะเลคนเดียว เหม่อมองออกไปที่ท้องทะเล เหมือนมีอะไรให้เธอคิดมากอยู่ และมันก็คงจะเป็นเรื่องของครอบครัวเธอที่กำลังจะแตกแยกแน่ๆ หนึ่งที่คอยมองอยู่ก็เลยพยายามจะเดินไปหาฝน แต่โชคดันไม่ดีนัก เขาเผลอไปเหยียบเข้ากับแมงกะพรุนซะงั้น ทำเอาหนึ่งถึงกับสะดุ้งเป็นผักบุ้งโดนไฟ โดดเหยงๆขึ้นมาบนบกแทบไม่ทัน ด้วยความเท่ของหนึ่งก็ตะโกนเรียกฝน ให้ผู้หญิงขึ้นมาช่วยทันที ฝนที่เห็นแบบนั้นจากคนเครียดๆก็ต้องมาเป็นห่วงหนึ่งแทน เธอพยายามช่วยหนึ่งจากพิษแมงกะพรุน โดยการจะไปเรียกให้คนมาช่วย แต่หนึ่งก็ห้ามไว้เพราะกลัวคนอื่นจะรู้ว่าเขามาเที่ยวกับฝนสองคน ฝนก็เลยต้องใช้วิธีเอาทรายโปะแผลแทนแต่เหมือนมันจะไม่ดีขึ้นเลย ฝนก็เลยใช้ท่าไม้ตายกอดหนึ่ง จนหนึ่งรู้สึกดีขึ้น นี่สินะที่เขาเรียกว่าความรักชนะทุกอย่างจริงๆ แม้แต่อาการโดนพิษแมงกะพรุนก็หายได้ แล้วทั้งคู่ก็เหมือนจะมีใจให้กัน จนเผลอไปโบ๊ะบะกัน ตัดภาพมาตอนที่แม่มารับฝนกลับบ้าน โดยที่หนึ่งยืนแอบมองอยู่หลังต้นไม้ พร้อมกับได้รับข้อความจากฝนว่ารักแกนะเรื่องราวของทั้งสองคนเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วภาพก็ตัดไปที่สามปีต่อมา หนึ่งและครอบครัวมาเที่ยวที่เขาอุทยานที่เขาเคยเล่าให้ฝนฟัง หนึ่งเดินนำขึ้นบันไดมาโดยมีแม่และพ่อเดินตามหอบเหนื่อยแทบจะเป็นลมอยู่ข้างหลังด้วยความที่เป็นวัยรุ่นฟิตปังของหนึ่งเขาก็เดินต่อไม่รอพ่อแม่เลยเดินนำขึ้นไปทันใดนั้นเองเขาก็ไปเจอกับฝนและแม่ของฝนกำลังยืนถ่ายรูปกันอยู่หนึ่งตกใจมากไม่รอช้าวิ่งกลับลงไปอย่างไวแทบจะหงายท้องหงายหลังกันเลยทำเอาแม่กับพ่อของหนึ่งถึงก็งงเป็นไก่ตาแตกว่าหนึ่งเป็นอะไรพอแม่หนึ่งเดินขึ้นมาก็ดันรู้จักกับแม่ของฝนซะงั้นเธอรีบเดินเข้าไปพูดจาทักทายกันตามประสาคนรู้จักสักพักแม่ก็ตะโกนเรียกให้หนึ่งขึ้นมาไหว้ทักทายแม่ของฝนหน่อยจนหนึ่งต้องยอมเดินกลับขึ้นมาแล้วก็ไหว้สวัสดีแม่ของฝนด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลนเหมือนคนมีอะไรสักอย่างแม่ฝนก็รับไหว้ปกติหลังจากแม่แม่ทั้งสองคนพูดคุยกันสักพักแม่หนึ่งก็วานให้แม่ของฝนถ่ายรูปครอบครัวให้เธอหน่อยแล้วภาพก็ย้อนกลับไปสามเดือนที่แล้วแม่ฝนเรียกหนึ่งมาคุยบนรถเพราะว่าเธอจับได้ว่าหนึ่งกับฝนคบกันแถมแอบโบ๊ะบ๊ะกันอีกด้วยและสาเหตุที่แม่ฝนรู้ก็เพราะว่าแม่เปิดภาพถ่ายในกล้องดูนั่นเองแต่พอแม่ฝนถามหนึ่งมันดันไม่ยอมรับซะงั้นทำให้แม่ฝนโมโหมากหยิบกล้องขึ้นมาพอหนึ่งเห็นแบบนั้นก็ยกมือไหว้ขอโทษทันทีแม่ฝนก็เลยตบหนึ่งซะหน้าสั่นไปหนึ่งทีหลังจากตบเสร็จหนึ่งก็รีบวิ่งหนีสี่คูณร้อยลงจากรถไปอย่างกับนักวิ่งมาราธอนแล้วภาพก็ตัดกลับมาปัจจุบันทั้งสองบ้านสลับกันถ่ายรูปครอบครัวให้พอเสร็จแล้วแม่ฝนก็ขอตัวเดินเที่ยวบนเขาต่อโดยที่ไม่ได้บอกเรื่องนั้นกับแม่ของหนึ่งเลยและทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเรื่องนี้เองทำให้หนึ่งถึงกับลุกลี้ลุกลนกลัวว่าแม่ฝนจะฟ้องแม่ของเขาหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิดเลยสักนิดทำให้เขารู้สึกผิดและละอายใจมากจบลงไปแล้วสำหรับเรื่องฝนเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย